ผมคือประธานกิลด์วิหารราชาแห่งเขตหยางวังเถียนจี ในเกม Halo Tower Must Eat Rabbit ผู้เล่นทุกคนครับ ถึงเวลาที่จะลุกฮือขึ้นมาพร้อมกัน เพื่อต่อต้านการกดขี่ข่มเหงของ New Face เราทุกคนจะออกจากเกม ถอนการติดตั้ง Halo Tower ลงมือทำจริง และบังคับให้ New Face ยอมรับว่าพนักงานตายเพราะโหมงานหนัก เพื่อความยุติธรรมแก่หยางโม่ ขอให้ผมเป็นคนแรกที่ลบ Halo Tower
พอคลิปนี้อัปโหลดลงในเน็ต ผู้เล่นหลายพันคนก็จะลบบัญชีทิ้ง และตัวเลขเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ผู้เล่นคนนี้มีอิทธิพลมาก พวกเราต้องหาทางแก้ให้เร็วที่สุด
คนพวกนี้ก็หลงทำไปตามข่าวลือ ไม่รู้จักคิดบ้างหรือไงฮะ
เอางี้ ออกประกาศไปเลยว่าคืนนี้ระบบจะปิดปรับปรุง ไม่เอาฮีโร่ตัวใหม่ชื่ออะไรนะเหนอจ้าหรือว่ามู่จ้านะ
ฮงไห่เอ๋อ
เออใช่ฮงไห่เอ๋อเอามาลงออนไลน์เดี๋ยวนี้เลยถ้ามีฮงไห่เอ๋อคงไม่มีใครกล้าข้ามภูเขาเพลิงหรอก
ปล่อยกระทันหันแบบนี้มันไม่ได้นะครับ
พรุ่งนี้เป็นไง ยังไงก็ต้องทำให้เสร็จภายในอาทิตย์นี้เอางี้ลองปรึกษาทุกคนดู บอกทุกคนว่าผมขอโทษคืนนี้พวกเขาคงต้องสู้หน่อยพยายามอย่าให้มีอะไรผิดพลาด
ยังไงก็ไม่ทันแน่นอนครับ
นี่ ต้องทำล่วงเวลา
สวัสดีค่ะคุณเหลย สวัสดีค่ะ
แล้วเว่ยเจ๋อ
วันนี้เขายุ่งค่ะ
เขาไปดูบริษัทไหนอยู่มีที่ไหนด่วนกว่าเราอีกเหรอ
ขอโทษค่ะ
โทรหาเว่ยเจ๋อเลยเกิดเรื่องร้ายขึ้นกับบริษัทเรา แต่บริษัทของคุณกลับส่งผู้ช่วยกระจอกมาแทนหมายความว่าไง ดูถูกเรางั้นเหรอ
แต่วันนี้เรา
มีอะไรอีกอะไปพาเขามาเดี๋ยวนี้เลยบอกให้เขาเข้าประชุมด้วย
โทษทีนะครับ คืองี้ รบกวนออกไปก่อนนะ เราต้องคุยเรื่องสำคัญกันนะไว้เสร็จแล้วคุณค่อยเข้ามานะ เข้าใจไหม
ผลงานของบริษัทไม่ได้ขึ้นอยู่กับจำนวนคนค่ะ ถ้าจำไม่ผิด ตอนที่คุณเริ่มเปิดบริษัทมีพนักงานแค่4 คนเอง ใช่ไหมคะ วันนี้ฉันมาคนเดียว แต่ฉันไม่ใช่ผู้ช่วยค่ะ ฉันเป็นประธานบริษัท DL Communication ฉันไม่ใช่แค่คนอื่น ฉันชื่อเจียงตาหลิน ตอนนี้ประธาน DL Communication กำลังทำงานให้กับคุณอยู่ คุณยังต้องการอะไรอีกคะ เชิญตามสบาย สะดวกเมื่อไหร่ก็เรียกฉัน
คุณเหลย ตอนเราเปิดบริษัทคุณบอกว่า เมื่อมาทำงานที่ New Face พวกเราทุกคนคือพี่น้องกัน ยังจำได้ไหม
ใช่ ผมพูดแบบนั้นจริงๆคุณพยายามจะพูดอะไร
ผมไม่ได้อยากจะถกกัน ว่าใครถูกใครผิด ยังไงหยางม่อก็จากพวกเราไปแล้วแต่ว่าเขาเคยเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทเรา ช่วยดีกับเขากว่านี้ เพิ่มเงินอีกนิดไม่ได้เหรอ
นี่ผมยังจ่ายไม่พองั้นเหรอคุณลองไปถามบริษัทอื่นดูสิ ตอนที่พนักงานพวกเขาเสียเขาจ่ายกันแค่นิดเดียวแล้วจากนั้นก็แยกย้าย นี่ผมจ่ายเงินเดือนให้10 เดือนเลยนะ10 เดือนนะ230,000 หยวน
230,000 หยวนเหรอเทียบกับชีวิตคนมันเยอะแล้วเหรอครับ
ไม่เยอะเหรอคุณต้องจำเอาไว้นะเราไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการตายของหยางม่อ
การตายของหยางม่อมันไม่เกี่ยวกับบริษัทเราเลยได้ยังไงคุณเหลยถามจิตสำนึกของคุณดูสิแค่230,000มันพอแล้วเหรอผมขอพูดตรงๆนะทุกคนในบริษัทคิดว่า230,000เนี่ยมันน้อยไปทั้งนั้น
แล้วเท่าไหร่มันถึงจะไม่น้อยล่ะฮะ
จ่ายให้เขาสักล้านหยวนเถอะ
ล้านหยวนเหรอ จะบ้าหรือไง ถ้าเราเปิดช่องเมื่อไหร่พอเกิดเรื่องแบบนี้อีกผมก็ต้องจ่ายให้ทุกคนล้านหนึ่งอย่างนั้นน่ะเหรอ
หยางม่อทำเพื่อบริษัทมามาก ถ้าไม่มีหยางม่อบริษัทไม่มีทางมาถึงจุดนี้ถ้าไม่มีหยางม่อคุณจะหาเงินได้เยอะขนาดนี้เหรอล้านหยวนมันยังไม่เยอะเลย
คุณฟังผมให้ดีๆนะหงเฉาคุณจะต้องใจเย็นมากกว่านี้เราเปิดบริษัทนะไม่ใช่องค์กรการกุศลคุณน่ะออกไปคิดทบทวนแล้วก็อย่าเข้ามาจนกว่าจะคิดได้
คุณเหลย
ออกไป
หลี่จิ้งโหรพูดถูก คุณมันคนเนรคุณ